อ่าถ่ายที่มือเราก่อนนะ
เอ๊ะอันนี้อันนี้อันนี้ มีงอน อ่ะข้างบนหน่อย แล้ว แอปโอ้ยไปแล้วเหรอ
ไม่กินลูกนึงก็
ไปแล้ว
วางใส่มือนี่มัน
โอเค
You go back to you
ขอกินอีกหน่อยนะ อีกลูกหนึ่งได้ไหมอ่ะ อีกลูกหนึ่งนะคุณพ่อนะ มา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  ชื่อน้องตะวันเราต้องปอกเปลือกนะครับ ถ้าเราไม่ปอกเปลือกเขา จะไม่ค่อยกินนะครับ ตะวันมาลุกมาเร็ว
เอาวางใส่มือแล้วมันหยิบเองก็เอออย่างนี้
อ่ะ มาขึ้นมา ขึ้นมา ต้องเอากล้องแบบอยู่ห่างๆฮะ
ก็ยื่นไปอีกยื่นแขน
อ่ะ ขึ้นมาขึ้นมาก่อน อ่ะ นี่อันนี้มีทักทายด้วย นี่หลายนะเราอ่ะฮะ
มันพอตีอยู่แล้ว
เออ เฮ้ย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  อันนั้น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  เด็กน้อย คือว่าน้องยัง ไม่ได้ฝึกนะครับยังไม่ได้เข้าโรงเรียนนะครับ ก็เลยต้อง ก็เลยซนนะครับ
Oh yeah.
ซนดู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  ซนเอาเรื่องนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อน
Four four years already.
เย็บ ดูนะกินเสร็จแล้วทำไง ทำไง กินเสร็จแล้วทำไง หันตูดหนีครับ หันตูดหนีเลยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวจังเลย ว้า ว้า ไปนู่นแล้ว บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ สนมากเลยนะครับ วันนี้คือไม่อยากเล่นนะฮะ คือถ้าเข้าไปเล่นก็น่าจะเจ็บตัวนะครับ <laughs> น่าจะเจ็บตัวฟรีนะครับดูจังหวะแล้วนะครับ พอแล้วลูก เออ อ่ะขึ้นมา อ่ะลูกสุดท้ายมา ขึ้นมาแล้ว มามามา ป้อนใส่ปากได้ไหมใส่ปากได้ไหม อ่ะ โอ้ดูลูกตามันนะทำเป็นตาโตนะครับ เหมือนคึกขนองไปโดนตัวอะไรมาครับ ดูนะฮะ โอเค อ่ะให้คุณแม่ พอแล้วเราอะ